ສະບາຍດີເພື່ອນໆທຸกคนเนาะ อีกครั้งหนึ่งเนาะ คลิปนี้เนาะ เราก็จะมาสอนวิธีการบายพาสเนาะ หรือว่าข้ามหน้า Gmail เนาะ ของ ซัมซุง เนาะ หรือว่า ซัมซุง ติด Gmail ติดบัญชี Google Account เนาะ เวลาเราล้างรหัสผ่าน หรือว่าท่านผู้ชมเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นมาแล้วมันติดหน้านี้ ก็คือมันเข้าเครื่องบ่ได้ ສະນັ້ນໃນຄລິບນີ້ເຮົາຈະມາເລືອກໃຊ້ໂປຣແກຣມເນາະ ส่วนโปรแกรมที่เราจะมาใช้ในมื้อนี้ มันมีทั้งโปรแกรมฟรี แล้วก็โปรแกรมเสียเงินเนาะ สิเอิ้นว่าเป็นวิธีการปลดแบบฟรีก็แม่น หรือว่าไปปลดแบบเสียเงินก็แม่น เพราะว่า ไปเบิ่งโปรแกรมกันเลยเนาะ ไปเลยเนาะ หน้านี้มันไปบ่ได้เนาะ มันค้าง เห็นบ่ เพราะมันติดตัวนี้เนาะ มันบ่มีให้กดข้ามหรือว่าสกิปในนี้ เฮาปะในนี้แหละ มือถือบ่ต้องเฮ็ดหยังเนาะ อันนี้ไปเบิ่งในคอมของเฮาแป๊บนึง บัดนี้เฮามาในคอมของเฮาเนาะ โปรแกรมที่เฮาจะใช้ในมื้อนี้ก็มีสามตัวนี้นะ แต่จริงอันมีตัวเดียวก็พอนั่นแหละ แต่ว่าเฮาจะมาอธิบายก็คือ Unlock Tool นี่มันเป็นตัวเสียเงินเนาะ เฮาต้องได้ซื้อเนาะ แต่ว่าเวลาเฮาซื้อมาแล้ว แต่เวลาเฮาปลด เฮาจะบ่ได้เสียเงินแล้วนะเนาะ แต่ถ้าว่าท่านผู้ชมท่านใดที่เป็นสายฟรี ยังบ่มี ยังบ่ได้ซื้อโปรแกรม Unlock Tool ก็ใช้พวกนี้ได้นะ มันมีหลายๆโปรแกรมนั่นแหละที่ใช้ได้ แต่ว่าเฮามาแนะนำโปรแกรมที่เฮาเคยใช้ก็คือพวกนี้เนาะ ก่อนอื่นมาเลยเนาะ เฮาจะเปิดโปรแกรมนี้ก่อนเป็นตัวอย่าง มันมีสองโปรแกรมนี้ จะลองแยกไฟล์ออกก่อนนะ อันนี้มันเป็นโปรแกรมที่ว่าเขา เอิ้นว่าเข้า Google เนาะ เอา ปิดแอนตี้ไวรัสก่อนเนาะ ลืม หลังจากท่านผู้ชมเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาเนาะ อันนี้เป็นตัวฟรีนะ ดาวน์โหลดได้เนาะ ลิงก์ใต้คลิป หรือว่าไปพิมพ์ใน Google เนาะ พิมพ์ตามนี้ Easy Samsung FRP Tool เนาะ 2020 บัดนี้เฮามาในมือถือของเฮาเนาะ เอาสายมาเชื่อมกับมือถือของเฮาเนาะ เชื่อมสายเข้าไปนะ นี่เห็นบ่ อันนี้มันเด้งตัวอย่างขึ้นมา บ่ต้องสนใจ อันนี้มันเตือนเด้ ของเฮานี่เป็น Samsung Galaxy A31 เนาะ น่าจะเป็น Android 11 ลืมเบิ่งเนาะ เช็คในนี้ก่อน นี่เนาะ Samsung Galaxy A31 เนาะ น่าจะเป็น Android 11 นั่นล่ะ Android ล่าสุดของมัน เนาะ เฮาเอาสายเชื่อมกับมือถือของเฮาแล้วเนาะ เชื่อม Wi-Fi ไว้นะ ถ้าว่าไผยังบ่ทันได้เชื่อม เชื่อมก่อน แล้วก็มาคลิกในโปรแกรมตัวนี้ คลิกคำว่า Bypass FRP คลิกไป รอมันติดตั้งไดรเวอร์ลงไปในเครื่องเนาะ มันจะส่งข้อความมาให้เฮาเปิด YouTube อันนี้คือโปรแกรมฟรีเนาะ แต่ว่าท่านผู้ชมต้องมีคอมเด้ มันจะส่งตัวนี้มา คลิกวิว มันจะเด้งมาในหน้า YouTube ของเฮา เห็นบ่ เด้งมาในหน้า Google เฮาก็คลิกยอมรับ คลิก No thanks แตะในเทิงนี่พิมพ์ที่อยู่เว็บเนาะ ที่เฮาจะใช้ในการดาวน์โหลดไฟล์ สุดแล้วแต่ท่านผู้ชมจะใช้หยัง แต่ว่าเฮาเนี่ยมักใช้เว็บของ unlock adlom.com เนาะ /bypass นี่ตัวนี้ เนี่ยมันก็จะเข้ามาในหน้านี้เราก็สามารถเลือกดาวน์โหลดได้ลองเบิ่งแป๊บหนึ่งนะ เราก็สามารถคลิกดาวน์โหลดได้ตามนี้เดี๋ยวจะอธิบายเขาจะใส่อีกโปรแกรมตัวหนึ่งเนาะเพื่อให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่ามันใส่ได้จริงนะโอเค ปิดไปก่อนตัวนี้เนาะ ของเรานี่เป็น A310 เนาะ ไม่ใช่ละอีกตัวหนึ่งเนาะตัวนี้ก็ได้เนาะ อันนี้ก็ตัวฟรีคือกัน ดาวน์โหลดมา อันนี้ก็คือวิธีการเข้า Google เนาะที่เราจะมาสอนมาในนี่ถ้าว่าตัวนี้ก็เลือกไปที่ Bypass FRP เนาะ แล้วก็เรามาเลือกประเภทที่ว่าเราจะให้มันส่งไปเข้าเครื่อง เราจะเลือกเป็น YouTube ก็ได้นะหรือว่า Google ก็ได้หรือว่า Browser ก็ได้ หรือว่าจะเป็นพวกอันนี้ Service นี่ก็ได้เนาะ ตัวใดก็ได้แต่เราจะเลือกเป็น Google ไว้ก่อน YouTube ก็ได้เนาะ แล้วก็มาเลือก Bypass ในนี้ เหมือน Error เนาะถอดสายเชื่อมใหม่นะเพราะว่าเรา เจอปัญหา โอเคเดี๋ยวมันขึ้นมา A31 ฮะ นี่ ตั้งไดรเวอร์ก่อนเนาะ รอแป๊บหนึ่ง ที่จริงในนี้เขาได้เลยแต่ว่าเราจะลองมาได้บ่มันก็จะเช็คมาส่งมา เดี๋ยวเขาก็สามารถเข้า YouTube ได้เนาะแล้วก็ไปเข้า Google ได้เนาะ วันนี้เราจะมาใส่ Unlock Tool เนาะเผื่อคนที่เคยซื้อเนาะ
เสียหายและผลกระทบที่เกิด
เผื่อคนที่เคยซื้อเนาะซื้อไปเดี๋ยวว่าเสียเงินล้าบ่มีประโยชน์เนาะปลด Samsung บ่ได้จะมาเฮ็ดให้เบิ่งเป็นตัวอย่าง อันนี้เราจะปิดไปก่อนพวกโปรแกรมฟรีเนาะอันนี้ก็คือสามารถใช้ได้นะล่ะเราเฮ็ดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างว่ามันใช้ได้จริงเนาะ Unlock Tool ของเราเสร็จแล้วคลิก Unlock Tool ขึ้นมา คลิก Login เนาะป้อน User แล้วก็รหัสผ่านแล้วก็คลิก Login หลังจากเราเปิดโปรแกรมมาแล้วให้เลือกไปที่ Samsung เนาะ ของเรานี่เป็น A31 บ่ต้องสนใจว่าเป็น A หยังเนาะ ให้ท่านผู้ชมเลือกตัวใดตัวหนึ่งในนี้เนาะเป็น Samsung เลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะบ่สนเนาะ แล้วก็มาเลือกคำว่าฟังก์ชัน แล้วก็มาติดตั้งไดรเวอร์ก่อนนะปัจจุบันนี้มันเชื่อมอยู่แต่ว่ามันเชื่อมในโหมดตัวลุ่มนี่เห็นบ่ มันจะส่งข้อความเข้าบ่ได้เนาะฉะนั้นเราต้องติดตั้งใหม่คลิกMPT เนาะ install driver ตัวนี้ แล้วก็รอ เดี๋ยวมันจะสลับไปเป็นโหมดเทิงนี่เนาะรอแป๊บหนึ่งให้มันสำเร็จก่อน แต่บัดนี้มันสำเร็จแล้วติดตั้งสำเร็จแล้วเนาะให้ท่านผู้ชมมาคลิกตัวนี้ FRP bypass ตัวนี้เนาะ คลิกเข้าไปคลิก continue เด็กมาในหน้านี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้มันส่งไปหยังมันส่งเป็น YouTube ไปเลยก็ได้เนาะแต่ว่าเราจะบ่ส่ง YouTube เนาะเราจะให้มันส่งอันแอปตัวนี้ไปเลยAlien เนาะ Site X ตัวนี้เนาะเอาที่เราตัวนี้เลยเนาะง่ายกว่าเนาะคลิกตัวนี้ แล้วก็คลิก select รอท่านี่จะส่งมาในนี้คลิก view มันจะเด้งมาในหน้านี้เนาะเป็นหน้า Store เนาะ Galaxy Store คลิกยอมรับแล้วก็คลิก Agree ไป ให้มันอัปเดตเนาะเด้มันจะติดตั้งแอปตัวนี้เราลองติดตั้งเบิ่งได้บ่ มันจะให้เราป้อนอัน Samsung Account ของเราเนาะเราก็เอา Samsung Account เจ้าของมาป้อนในนี้เนาะเราก็มาป้อนก่อนนะทุกคนนั้นต้องมีนะถ้าว่าไผยังบ่มีไปสมัครก่อนเนาะ คลิกถัดไป พอเราคลิกถัดไปเนาะใส่ password ใส่ password แล้วก็คลิกถัดไปอีกครั้ง เดี๋ยวมาในนี้คลิกยอมรับ คลิก agree ไปยอมรับไปเนาะ แป๊บนึง เดี๋ยวมาในนี้แสดงว่ามันผ่านแล้วถ้าว่าไผที่มันให้ ยืนยันเนาะคลิกยืนยันเนาะยืนยันผ่านเบอร์แต่ในของเราคลิก cancel ไป มันจะดาวน์โหลดได้บ่ คลิกอันนี้เนาะ install หรือว่าดาวน์โหลดโอ้ นี่เนาะมันโหลดบ่ได้เนาะนี่เห็นบ่ โอเคมันบอกว่า error มันบอก copy code error หยังเนาะ มันบ่รองรับมันอาจจะเป็น Android 11 มันบ่รองรับเห็นบ่ This content เนาะอีหยังบลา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 ก็คือ error ตัวนี้โค้ดตัวนี้มันบอกไปแก้นี่แก้นั่นเนาะ เขาตั้งค่าไปเบิ่ง Android มาเอาเนาะ Android 11 เนาะเป็นหยังก็ติดตั้งบ่ได้ เราจะใช้วิธีการ restore แอปเบิ่งเนาะได้บ่แอปเราดาวน์โหลดมาในเครื่องนี้แล้วเรา backup ไว้อยู่ใน Samsung Account เนาะเราก็ไปที่ Account ตัวนี้เนาะเลือกไปที่ Restore อัปเดต รอมันอัปเดตเป็นหนึ่งแล้วก็มาคลิก Restore มันกำลังอัปเดตอยู่รอก่อน อัปเดตแล้วก็มาคลิกในนี้ บ่ได้เห็นบ่ something หยัง something went wrong บ่ error เนาะ ผิดพลาดอีหยังบางอย่างบ่ได้เนาะแบบนี้ก็แก้บ่ได้ ลองใส่ตัวนี้ เรื่องในนี้เป็นตัวนี้ Play Service เนาะ ลองเบิ่งอีกครั้ง เราจะคลิกให้มันส่งแอปมาโดยตรงเลยมันจะง่าย จังได๋วะ โอเค ได้ โอเคโหลดได้บ่ เห็นบ่ ตัวนี้ error คือกันเนาะ บ่ได้ บ่ได้ มีแต่ error code มันอาจจะเป็นนำ Android เลยนะ ฉะนั้นเราต้องวิธีแก้ต้องดาวเกรดมัน บ่ได้ตัวนี้เนาะ เนาะมาต่อกันเลยเนาะ กี้นี่เราบายพาสแล้วมันบ่ได้ เราติดตั้งแอปพวกแก้พวกเปิด USB ตั้งพอร์ตตั้งหยังบ่ได้เนาะ มันอาจจะมีวิธีนั่นแหละ ยันเราหาบ่เจอเนาะ หรือว่าท่านผู้ชมใครเคยเจอก็คอมเมนต์ได้เนาะ แต่ว่าเราจะใช้วิธีการดาวเกรดมาเบิ่งได้บ่ ปัจจุบันนี้มันเป็น Android 11 เนาะ แต่ว่าเราจะดาวไปเป็น Android 10 เนาะ ตัวนี้ใช่ละ เราดาวน์โหลดมาแล้วล่ะเนาะ วันนี้เราก็จะมาแยกไฟล์ที่เราโหลดมา แล้วก็ Odin เนาะ Odin โปรแกรม Flash อยู่ในระหว่างแยกไฟล์เราปิดเครื่องก่อนเนาะ เราจะเข้า Recovery เข้าโหมดดาวน์โหลดมัน ปิดเครื่องก่อน ถอดสายออกก็ได้ ปิดเครื่องมาดับสนิทแล้วกด น่าจะปุ่มลดเสียงเนาะ หรือว่าเพิ่มเสียง เอาทั้งสองปุ่มก็ได้ เพิ่มลดเสียง เพิ่มเสียงค้างไว้ เชื่อมสายเข้าไป ได้บ่ เด้บ่ กดเพิ่มเสียงบัดหนึ่งเพื่อไปต่อ continue เนาะ มาเช็คในนี้เนาะ เราจะดาวน์โหลด ROM ถูก เราลืมบอก ของเรานี่ FRP on เนาะ แล้วก็ OEM on ของเรานี่ U1 เนาะ ROM มัน U1 เราไปโหลดมาถึกแล้วล่ะเนาะ แต่เราลืมบอกก่อนโหลด อันนี้หวังว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจแล้วเนาะ โหลด ROM ให้มันถึกรุ่นกับเจ้าของ อยู่ในหน้านี้แล้วบัดนี้เราก็ใส่ละ บัดนี้เราก็มาในไฟล์ที่เราแยกออกมากี้นี้ใช่ละ นี่เนาะ ถึกอยู่บ่ นี่เนาะ มันมีเป็นแบบ4ไฟล์เนาะ 5ไฟล์ โอเค แล้วก็เปิดอัน Odin ของเรา Odin ก็ดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุดเนาะ มือถือท่านผู้ชมต้องเชื่อมกับคอมแล้วสังเกตในโปรแกรม Odin ของเราเนี่ยมันขึ้นตัวนี้เนาะ ก็คือมันเชื่อมอยู่ แต่ว่าใครที่ยังบ่เชื่อมไปติดตั้ง driver นะ ไปเบิ่งคลิปก่อนๆที่เราเคยสอน อันนี้เราก็บ่อยากให้เฮ็ดรายละเอียดเพราะว่ามันจะยาว ของเราเนี่ยเรามาแล้วๆเนาะก็เอาไฟล์ที่ใช่ละ ไฟล์ตัวนี้เนาะ ลากเข้ามาเลยก็ได้ หรือว่าจะลากมาทีละตัวก็ได้ AP ก็ไปที่ AP รอ ตัวนี้มันจะนานเนาะมันจะหมุนตลอด โอเคมาแล้วก็มาเลือกไฟล์ BL BL ไปที่ BL แล้วก็เลือกไฟล์ CP ไปที่ CP แล้วก็เลือกไฟล์ CSC หรือว่า OMC เนาะไปที่ CSC ตัวนี้เนาะ ไฟล์ตัวนี้บ่ต้องเอาเนาะเอาสีไฟล์นี้พอเนาะ แล้วก็เช็คให้มันแน่ใจอีกครั้งว่ามือถือท่านผู้ชมเชื่อมอยู่มันจะขึ้นพอร์ตแบบนี้เนาะ อยากมาเบิ่งในนี้มัน auto reboot แล้วก็ reset time เนาะ reset เวลา บ่มีหยังเนาะแค่นี้พอแล้วหลังจากนั้นมือถือเชื่อมแล้วก็คลิก start ในโปรแกรมเนาะ ว่ามันจะดาวได้บ่มันบ่แน่ใจว่ามันดาวเกรดได้บ่ ถ้ามัน error นี่แสดงว่าโหลดไฟล์ ROM บ่ถูกได้บ่ได้บ่ น่าจะได้นะนี่มือถือเฮามันขึ้นให้ดาวน์โหลดเนาะ แบบนี้น่าจะได้รอก่อน ใจเย็นๆถ้าว่ามันขึ้นครบ 100% ก็มันสำเร็จนะมันก็ผ่านแต่ว่าปกติถ้าว่าแฟลชบ่ผ่านมันจะ error แต่ต้นเลยเนาะ มันจะบ่มาฮอดหน้านี้ถ้าว่ามันมาแบบนี้แล้วก็คือว่าผ่านแล้วล่ะเด้ เห็นบ่ reset pass เนาะผ่านแล้วเนาะมือถือของเรามันจะปิดเปิดใหม่โอเครอมันปิดเปิดมาเบิ่งว่า โอเคมาแล้วเนาะเปลี่ยนภาษาอังกฤษก่อน เน็กไปเชื่อม Wi-Fi นี่มันยังติด Gmail อยู่เนาะบัดนี้เราจะมาลองแก้อีกครั้งเนาะใช้โปรแกรมอีกรอบหนึ่ง โปรแกรมเราก็ใช้ Unlock Tool นี่แหละเนาะง่ายกว่า ติดตั้ง driver อีกรอบให้มันตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็คลิกตัวนี้ ตัวนี้นะรอมันสำเร็จก่อนเนาะ พาวเกินคลิกตัวนี้เนาะคลิกตัวนี้ เลือกเป็นตัวลุ่มเลยเนาะ เอเลียนตัวนี้เนาะเอเลียนไซส์นี่เนาะคลิก select ไป ให้มันส่งมาในนี้ได้ละ เด้คลิก view เด้คลิก view มันจะเด้งมาให้ดาวน์โหลดอันเอเลียนไซส์เลยว่ามันโหลดได้บ่อันนี้มันเป็น Android ต่ำกว่าแล้ว มันยัง error บ่ถ้าว่าไปฮู้วิธีแก้โดยที่บ่ต้องดาวน์เกรดบอกเลยเนาะ เด้มันเด้งมานี่ลองดาวน์โหลดเบิ่งได้บ่ ใส่ Samsung Account อีกรอบ ใส่ Samsung Account เจ้าของเข้าไปเนาะ Password คลิก Login คลิกยอมรับ คลิกแก้ คลิกแคนเซิลไปเนาะ คลิกดาวน์โหลดอีกรอบ ถ้าว่ามันบ่โหลดเนาะ โหลดเบิ่ง โหลดได้บ่ กี้นี้มันโหลดบ่ได้ เฮ้ย บ่ได้คือกันเนาะ อย่าฟ้าวยอม มาหน้านี้คือเก่า เลือกไปที่ตัวนี้ คลิกดาวน์โหลดอันแอปตัวที่เราจะดาวน์โหลดเบิ่ง แอปคำว่า ALLIANCE F APK โหลดได้บ่ ติดตั้งได้บ่ โอเค ดาวน์โหลด แบบนี้ได้เนาะ ติดตั้งได้แล้ว คลิกเปิดเลย เปิดมาหน้านี้เนาะ ท่านผู้ชมคลิก เน็กไป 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 โกไปเลย มาที่นี่ให้ลงชื่อเข้าใช้เนาะ ถ้าว่าไผมียูเซอร์แล้ว ถ้าว่าไผยังบ่ทันมีก็สมัครสมาชิกก่อนเนาะ แต่เราจะลงชื่อเลย เพราะว่าล็อกอินหลายเครื่องโพดเนาะ ได้ผ่าน ใส่ชื่อในหยังก็ได้เนาะ A31 ก็ได้อะ คลิกเน็กไป คลิกเปิด คลิกแอคทีฟ แล้วคลิกเน็ก คลิกเปิด คลิกยอมรับ คลิกคอนเฟิร์ม คลิกเน็ก คลิกฟินิช ฟินิชนี่นะ รอแป๊บนึง เด้งมาในนี้เลือกตัวเทิงนี่ แอปแมเนเจอร์ เห็นบ่ รอแป๊บนึง ช้าเนาะ เด้งมาในนี้ ให้เลือกค้นหาว่า เซอร์วิส พิมพ์เซอร์วิสละๆเนาะ นี่ตัวเทิงนี่เนาะ เห็นอยู่บ่ เด้งมาหน้านี้ เด้บอกเป็น Android 10 แล้วเวอร์ชัน10 เนาะ ให้ท่านผู้ชมเลื่อนไปหาแท็บที่ 3 เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาหาคำว่า IMEI เนาะใกล้ IMEI นี่เนาะ IMEI อยู่ในนี้มันจะมี Switch Mode คลิกเข้าไป คลิกเปิด เดี๋ยวจะเด้งมาหน้านี้เนาะให้ท่านผู้ชมไปเลือกคำว่า MPT บวก ADB นี่นะ เอ้า ได้อยู่บ่ ลองอีกครั้งเช็คอีกครั้ง โอเคมันอยู่ในโหมดตัวนี้แล้วโอเค บัดนี้ มือถือของเราอยู่หน้าใดก็ได้เนาะบัดนี้มาที่คอมของเรา เลือกไปคำว่านี่เนาะ ADB remove ADB remove FRP เนาะ ต้องติดตั้ง driver ก่อนนะแต่ว่าไปบ่มี driver เนาะ แล้วก็รอ บ่ผ่านมันต้องมี driver เนาะ ใช้โปรแกรมนี้ก็ได้นี่โปรแกรมนี้ ตัวนี้เนาะ ง่ายกว่าเพราะว่ามันจะโชว์ driver เลย แยกไฟล์ออกมา เป็นโปรแกรมฟรีเนาะ มาในโปรแกรมนี้สังเกตได้นี่มันเชื่อมได้ยังเนาะมันเชื่อมแล้วเนาะ มาคลิกคำว่า reset FRP ADB อ้าวมือถือยังบ่ทันได้เชื่อม มือถือยังบ่ทันได้เชื่อมเนาะ จะบ้าตาย เครื่องที่มันติดล็อกยังบ่ได้เชื่อมอ้าวเอ้ยลองเชื่อมให้เด้อ พอไปปิดเปิดมันมาเนาะเฉพาะแล้วมันจังบ่หาย จะบ้าจะบ้าโอเคเชื่อมแล้วอันนี้เนาะแอดแล้วเนาะมันโชว์แล้วถ้าว่าไผยังบ่มีก็คือเขาบอกแล้วลง driver เด้แต่ว่าเขาเปิดอยู่มันจะขึ้นมาแบบนี้คลิกยอมรับเนาะ อยู่หน้าใดก็ช่างมันเนาะโอเคคลิกยอมรับไปแล้วมันจะโชว์ขึ้นมาในนี้คลิกตัวนี้ รอ เอาผ่านบัดนี้ นี่เห็นบ่ผ่านแล้ว ลองเบิ่งบัดนี้เนาะ กี้นี่เปิดเชื่อมแล้วไปคลิก อีกเครื่องหนึ่งมันก็ออกหมดแล้ว นี่เนาะบัดนี้มันผ่านมันจะมีคำว่า skip เนาะหรือว่าคลิกข้าม หรือว่าข้ามในนี้เนาะเขาก็คลิกคำว่าข้ามไป skip ไป คลิก skip เตือนใหม่ นี่เห็นบ่ผ่าน โอเค ผ่านแล้ว เราต้องได้รีเซ็ตเครื่องทีหนึ่ง ให้มันเข้าเครื่องได้ก่อนเนาะ มันเออร์เลอร์ มันอาจจะเป็นนำโปรแกรม เอาไปเปิดโหมดไว้บ่ ผ่านแล้ว นี่เนาะ ผ่านเนาะ Android 10 เนาะ วันนี้ถ้าว่าอยากไปอัปเดตก็อัปเดตขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเนาะ ถ้าว่าอยากอัปเป็น Android 11 สำหรับคนที่อยากจะอัป ถ้าว่าดาวน์ลงมาแล้ว อยากอัปไปกลับคืน อัปได้บ่ บ่แน่ใจอัปได้บ่ ไปคลิกในคำว่า Software Update คลิกในนี้ Server Connect Server คลิกเอา น่าจะได้นะ รอมันเช็คก่อน เช็คอัปเดตก่อน น่าจะได้เนาะ มันมีให้ดาวน์โหลดบ่ แบบนี้โหลดได้เนาะ Android มันบ่บอกเนาะ น่าจะเป็น 10 นั่นแหละเนาะ โอเคเนาะ อันนี้ก็คือจบแล้วเนาะ วิธีการบายพาสโคตรยากนะรุ่นนี้เนาะ ส่วนแอปที่เราติดตั้งมาก็ลบออก ถอนออก เพราะว่าไว้ก็บ่มีประโยชน์หยัง ถ้าบ่ออกก็เข้าไปล้างเครื่องมันในนี่เนาะ สำหรับคนที่อยากล้างใช่ละ มาในนี่เนาะ เลื่อนลงมา ตัวนี้ รีเซ็ต Factory Reset เลือกไปเลย พอจะรีเซ็ตทางอีเมลเฮานำ ใส่รหัสผ่านของเฮาเนาะ เพื่อเอาอันนี้เฮาออก เฮาจะรีเซ็ตออก โอเคไปเลย อันนี้ก็รอเครื่องมันมาเนาะ ปกติบัดนี้เนาะ เพราะมันก็จะบ่ติด Gmail เพราะว่าล้างในผ่านหน้านี้ ก็คือสำเร็จเสร็จสิ้นทุกขั้นตอนเนาะ